สวัสดีครับผม ก็ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่พายุเข้านะครับผม น้ำก็ท่วมโรงช้างของคุณยายแล้วก็น้องนุ่มนิ่มเลยนะครับ ก็น้ำที่ท่านเห็นนะครับ ก็คือมันไหลมาจากบนบนบนป่านะครับ ผม เป็นเขานะครับ ไหลลงมานะครับ ผม ฝนก็ตกตลอดนะครับ ช่วงนี้ โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ดูนะครับ น้ำก็แรงด้วยนะครับ ผม แต่ที่เรากลัวก็กลัวแบบสัตว์มีพิษมากกว่านะครับ แบบที่น้ำพัดมานะครับ ผม นี่นะครับ ดูนะครับ ตรงนี้ก็ไหลนะครับ เนี่ย ยังไงบ้างเนาะคุณยาย ตากฝนมาสองสามวันติดแล้วนะครับนี่ ยายของเรา ผมจะพาไปดูนะครับ คือจากเมื่อวานเนาะที่เราไลฟ์ไปนะครับ ผม จะพาไปดูว่าวันนี้น้ำแรงขนาดไหนนะครับ ผมจะไปดูกันนะครับ ก็ดูนะครับ ผม <laughs> ที่อยู่ของควานนะครับ ตรงนี้ standby รอนะครับ โอ้ นี่นะครับ ผมก็ไหลรุนแรงกว่าเมื่อวานนะครับ <laughs> ถ้าใครอยากล่องแก่งก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับผมน้ำแรงมากนะครับ ก็ ไม่กล้าเอาช้างข้ามมานะครับ ผม ปกติน้องช้างนะครับ ก็คือพวกคุณยายนะครับ จะข้ามเส้นทางนี้นะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละนะครับ ไปที่ นู้นนะครับลงช้างฝั่งนู้นนะครับ แต่ก็ไม่กล้าเอาข้ามมานะครับว่าน้ำมันแรงมากนะครับ ผม ดูนะครับ โอ้ ตอนแรกคือท่วมออกมานี่เลยนะครับ ผมตรงม้านั่งอะนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ ผม อันตรายมากนะครับ มันเป็นน้ำป่าไหลหลากบวกกับ น้ำตกนะครับ ผม ก็อันตรายจริงๆนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ไปหาตัดต้นกล้วยให้คุณยายนะครับ กับน้องช้างอีกสี่เชือกนะครับ ผมเพราะว่า หายากยากนะครับช่วงนี้มันดูแบบพายุเข้าเนาะ ก็เลยให้คุณยายได้กินต้นกล้วยไปนะครับ ผมช่วงนี้ต้นกล้วยกับสับปะรดนะครับสับปะรดก็จะหมดแล้วนะครับ ผม เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นี่นะครับผมน้ำที่ไหลมาเนาะนะครับผม นะครับ มันก็จะไหลลงไปรวมกันกับน้ำตกฝั่งนู้นนะครับผม คือผนวกกันนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้วไม่ได้มีที่เดียวนะครับ ด้านบนด้านอะไรนี่ใช่หมดเลยนะครับผม น้ำมันเลยแรงนะครับผม มันก็เกิดเป็นน้ำป่าไหลหลากนะครับ โอ้ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ฝนตกบ่อยมากนะครับผม ฝนตกบ่อยมากๆเลยนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> แต่ว่าช่วงนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะว่าฝนตกบ่อยนะครับ เขาก็ไม่อยากจะเที่ยวกันนะครับผมเที่ยวก็ไม่สนุกเนาะ ฝนมันตก คุณยายก็ standby อยู่นี่แหละนะครับผมทำตามหน้าที่ของเรานะครับ นี่นะครับ นุ่มนิ่มก็กินอย่างเดียวเลยนุ่มนิ่มนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะก็มาถ่ายอัปเดตนะครับ สถานการณ์อยู่ที่เกาะสมุยให้ดูกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ